เสพยาแล้วเพี้ยนครับนะหลอนนะอยู่ๆท้องร้องมั้งครับเสพยาเสร็จปั๊บไปเคาะตามห้องต่างๆที่คอนโดแล้วก็บอกเขาว่าเขาหิวข้าวอะไรแบบนี้ครับ วงจรปิดจับภาพคนร้ายได้นะท่านผู้ชมดูภาพไปด้วยครับออกมาจากลิฟต์แล้วครับ นี่ค่อยๆย่องไปครับถอดเสื้อด้วยใส่กางเกงขาสั้นเอาเสื้อผ้าไหลมา ในมือนะ หอบข้าวของบารุงพรังออกมาจากลิฟต์ชั้นที่4เดินไปตามห้องต่างๆน่ากลัวนะฮะ ขอนแก่นนะครับที่คอนโดแห่งหนึ่ง ภาพนี้เองเป็นภาพที่ผู้เสียหายครับก็คือคุณอัญชนาอายุ 25 ปีเอามาร้องเรียนนะครับบอกว่า6 โมงเช้านะ6 โมงเช้าที่ผ่านมาด้วยวันนี้แหละ30 สิงหาคมเธอนอนหลับอยู่ครับก็ล็อกประตูไว้นี่แหละจู่ๆครับได้ยินเสียงประตูห้องดังขึ้นทีแรกนึกว่าฝันกำลังสลึมสลือกำลังหลับสบายๆเลยนะได้ยินเสียงกอแกกกอแกกกอแกกแบบนี้สักพักก็ได้ยินเสียงอีกครับตกใจฮะเจอคนแปลกหน้าเมายาไม่ได้สติครับนะ นั่งถอดเสื้ออยู่บนโซฟาเฉยเลยเอาแล้วเข้ามาได้ยังไงครับเนี่ยไหนน้องบอกล็อกห้องแล้วไง ก็อาจจะไขไปหรือล็อกไม่ดีหรือเปล่าครับเข้ามาอยู่ในห้องเฉยเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็นั่งถอดเสื้อผ้าอยู่บนโซฟาเธอก็ถามว่าเข้ามาได้ไงอ่ะผู้ชายคนนี้บอกว่าปีนรั้วเข้ามาเธอก็ถามต่อต้องการอะไร ผู้ชายคนนี้ตอบว่าหิวข้าวนะเมื่อเห็นว่าไม่ได้เอาอาวุธมาด้วยครับเธอก็เลยบอกออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้นะนี่ถือว่าโชคดีมากนะครับท่านผู้ชมครับเรายังไม่ทราบนะครับว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาได้อย่างไรแต่ไม่มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นลองฟังผู้เสียหายดูครับ
ตอนแรกนึกว่าฝันนึกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอได้ยินเสียงประตูอีกก็เลยลุกขึ้นมองแล้วก็เห็นเป็นผู้ชายนะคะแล้วได้ยินเสียงด้วยเนาะแล้วก็เห็นเป็นผู้ชายนั่งถอดเสื้ออยู่ตรงโซฟาเราก็ตกใจมากช็อกเลยเพราะว่าคนนอนเพิ่งตื่นเนาะแล้วก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คือตกใจมากแล้วเราอยู่คนเดียวนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นก็คือเราไม่รู้เราจะทำยังไงเราก็ถามว่าคุณเป็นใครเข้ามาได้ยังไง มันก็บอกว่ามันก็ปีนเข้ามางัดเข้ามามันก็พูดอย่างเงี้ย หิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันบอกมาหาอะไรกินไฟบอกไม่มีอะไรให้กินหรอกไฟบอกเนี้ยออกไปเลยนะเธอเข้ามาได้ยังไงเธอเป็นใครเราบอกเงี้ย มันก็แบบสติมันไม่ได้แล้วไง แล้วเราก็ผลักมันออกไป
ผมดูจากวงจรปิดนะ 5:40 นาทีคำถามคือขึ้นมาที่ชั้น 4มาที่ห้องคุณอัญชนารปภ.ให้ขึ้นมาได้ยังไง
อาจจะเป็นจังหวะที่รปภ.อาจจะเผลอ แล้วมีคนเปิดประตูมาพอดีก็เดินตามเข้ามาหรือเปล่า
เหรอ ก็พรวดเข้าไปเลยเห็นบอกว่าพอคุณอัญชนานะครับไล่ให้ออกไปจากห้องแบบนี้ พี่เล่นไปชั้น 2ต่อครับไปงัดห้องแล้วก็ไปขโมยทองรูปพรรณแล้วก็พระเครื่องเนี่ยแต่ไม่ได้ไปไหนนะหลับปุ๋ยอยู่ตรงนั้นแหละครับ แปลกไหมล่ะ
ง่วงไง
ง่วงไงทั้งหิวทั้งง่วง
บวกกัน
บวกกันสุดท้ายเจ้าของห้องตื่นมาอ้าวเอ็งเข้ามาในห้องข้าได้ไงแจ้งความสุดท้ายโดนจับกุมตัวครับ
โอ้ยนี่เขามืออาชีพนะเขาสามารถที่จะงัดห้องของคอนโดอ่ะเข้าไปได้โดยเจ้าของห้องยังไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง